เดี๋ยวจะพามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือโซนที่2นะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ก็ รุ่นที่ ดอกบานนะครับ ก็มีนะครับ รุ่นที่เพิ่งแตกมาก็มีนะครับอย่างรุ่นนี้นะครับพาไปดูใกล้ๆ นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น3นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่น2ก็จะเป็นรุ่นที่ เกือบจะบานนะครับ อีกสักประมาณ 10-15 วันนะครับ ก็จะบานนะครับ รุ่น2แต่รุ่นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ ทันหนาวหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับ กำลังแตกนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ รุ่นนี้ นะครับพาไปดูฝั่งนี้ อันนี้ก็มี หลอมแหลมนะครับปะปลายนะครับ ต้นที่เขาไม่สมบูรณ์เขาก็จะออก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ออกมีมาให้เห็นนะครับ ต้นที่เขาไม่ออกก็มีนะครับ เตรียมใบไม่ทันนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น2นะครับ รุ่นนี้จะยอดจะดอกจะยาวกว่า นะครับ เนี่ย แต่ก็เพิ่งแหลมมานะครับ อันนี้รุ่น2นะครับ ก็กำลังบานนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้อยากให้เห็นภาพกว้างๆนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้รุ่น2นะครับ ด้านล่างผมก็จะให้น้ำนะครับ พอชุ่มแล้วก็กวาดใบนะครับ เข้าโคน นะครับ เดี๋ยว ภาพดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็รุ่น2นะครับ เนี่ย นะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็บานนะครับ มาอาทิตย์หน้าก็บาน ชุดแรกนะครับ จะห่างจากชุด2เนี่ยประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ อย่างเงี้ย ก็กำลังบานนะครับ กำลังบาน นะครับ สังเกตดอกนะครับ ดอกของที่สวนผมจะ ไม่มีแมลงไม่มีหนอนนะครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะบานนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง10 วันนี่แหละนะครับ ผมได้ฉีดนะครับ ในส่วนของตัว ยากันหนอนกันแมลงนะครับ มาก่อนหน้านะครับ ห่างกันทุก 7-10 วันนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ พอดอกเขาจะบานนะครับ ก่อนสักประมาณ 7-10 วันเนี่ยเราก็หยุดนะครับ ก็จะได้ดอกประมาณนี้เลยนะครับ สุขภาพดอกดีมากนะครับ ปีนี้นะครับเดี๋ยวพาไป อัปเดตข้างใน นะครับเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งจะบานนะครับ เพิ่งจะบาน ก็ฝั่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุด1ชุด2นะครับ เนี่ยซึ่งกำลังจะบาน นะครับ สังเกตใบที่สวนนะครับเขียวเข้มนะครับ สุขภาพดอกนะครับ สุขภาพดอกดีมากนะครับแต่ก็จะมีเกสรตัวผู้นะครับช่วงนี้นะครับ จะยังไม่มีเกสรดอกสมบูรณ์เพศนะครับ ผมก็จะมีวางชันโรงนะครับไว้นะครับ ทั่วสวนนะครับเพื่อที่จะให้ ช่วยเขาผสมเกสรนะครับ ก็กำลังบานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเร็วๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูทุกโซนนะครับ สุขภาพใบเขา นะครับ <coughs> ต้นนี้นะครับถ้าใครติดตามคลิปผมนะครับจะจำได้เป็นต้นที่ผมเตรียม ใบนะครับฉีดปุ๋ยนะครับ ให้ดูนะครับว่าช่วงนั้นน่ะใบเขายังไม่ได้แก่ดี นะครับสะสมอาหารมานะครับ ระยะเวลา นะครับ ในช่วงที่เราสะสมนะครับก็สามารถที่จะทำให้เขาออกดอกได้ทันนะครับ อย่างต้นนั้นนะครับใบ ตอนแรกยังอ่อนอยู่เลยนะครับ เขาก็สามารถที่จะออกดอกมาได้นะครับก็ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น 2 ถึงรุ่น 3นะครับ ส่วนต้นนี้ นะครับใบช่วงนั้นแก่แล้วนะครับแต่ผมทำดอกให้เป็นรุ่นเดียวกัน นะครับก็จะอยู่ประมาณรุ่น 1 ถึงรุ่น 2นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ1 ถึง 2ก็จะเก็บไล่เลี่ยกันนะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูอีกโซนหนึ่งข้างล่างนะครับเร็วๆนะครับ จะมีดอกทุกต้นนะครับแต่ดอกก็อาจจะปะปลายหน่อยหนึ่งปีนี้ นะครับสำหรับต้นที่เขาออกไม่เต็มนะครับ ก็มีมาให้เห็นบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ จะพาลงไปดูข้างล่าง อินทผลัมก็กำลังออกดอกนะครับ ช่วงนี้ดอกหอมมากเลย โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นที่นา นะครับ ที่ผมชอบลงมาถ่ายคลิปช่วงแรกๆนะครับก็ ดอกเขานะครับก็ สังเกตนะครับ สุขภาพดีนะครับ ดอกสะอาด นะครับ ช่อยาวนะครับ นะครับ กำลังบานนะครับ กำลังบาน โซนด้านล่างจะเป็นโซนที่อายุ7ปีนะครับแต่ต้นเขาจะไม่ค่อยโตเพราะว่า ในช่วงหน้าฝนนะครับฝนเขาจะ น้ำเขาจะท่วมเขาจะเป็นที่นาเลยนะครับข้างๆก็คือทำนา นะครับแต่ผมเอาต้นลิ้นจี่มาลงนะครับ เนี่ยผมจะให้เห็นว่าข้างๆเป็นนานะครับคือเขายังทำนากันอยู่นะครับ ตัวเนี้ยดอกเกสรตัวผู้กำลังโรย นะครับ ก็พอดอกเกสรตัวผู้โรย นะครับเดี๋ยวเกสรดอกสมบูรณ์เพศนะครับก็ตามมานะครับที่เราเห็นเป็นกลมๆแล้วก็มียื่นออกมาตรงปลาย นะครับนี่แหละดอกสมบูรณ์เพศเขานะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับก็เขาจะไม่ออกดอกนะครับเพราะว่าผมเตรียมใบไม่ทันไม่ใช่เตรียมใบไม่ทันหรอก คือเรา control เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นที่นา คือพอเรางดน้ำหรือให้น้ำไม่ได้มีผลกับเขาเลยเพราะว่า ดินนะครับดินมันเป็นดินนานะครับข้างล่างมีความชื้นที่เยอะนะครับ แต่บางต้นนะครับที่ผม เขาเรียกอะไร ทำเนินขึ้นนะครับก็คือ ใช้ตัวรถไถนะครับปาดเป็นร่องขึ้นเป็นเนินขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ โซนเนี้ยเขาก็จะออกได้นะครับเขาจะออกได้เร็วกว่านะครับแต่ก็จะมีบางต้นนะครับที่ใบเขาไม่พร้อมนั่นแหละเอาจริงๆ นะครับ ดู นะครับความยาวของดอกนะครับ ข้างล่างความชื้นเขาจะเยอะนะครับดอกเขาจะช่อเขาจะยาวค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ สุขภาพดอก นะครับ สะอาดมากนะครับไม่มีหนอนไม่มีแมลง นะครับ สังเกตได้ นะครับ เนี่ย ขนาดหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ขนาดหน้านี้ เนี่ย ดินเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ยดินนาอย่างเงี้ย เนี่ยครับยังชุ่มยังมีน้ำอยู่เลยครับ เนี่ย คือฝั่งเนี้ยก็เลยได้มานิดหน่อย นะครับ ก็ส่วนใหญ่ ก็มีแตกออกมาให้เห็นแต่ฝั่งทางทิศตะวันตกนี่จะน้อย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งทางทิศตะวันออกได้กันนะ ฝั่งนี้ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับแต่ถ้าทางทิศตะวันออกก็จะเห็นดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูโซนนี้ก่อนนะครับ ชุบ อย่างต้นนั้นก็ไม่ออกนะครับ ก็มีออก เว้นต้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดือนปีหน้านะครับต้นที่เขาไม่ออกเขาก็จะออกได้ง่ายกว่าปีนี้ นะครับ ต้นที่ออกปีนี้อาจจะไม่ออกนะครับปีหน้า เขาจะออกสลับกันถ้าเราเตรียมอาหารไม่ถึงนะครับ กำลังบานนะครับ อาจจะไม่โตนะครับ ต้นไม่โตข้างล่าง อาจจะเป็นพุ่มทรงไอ้นั่นเพราะว่าผมก็ตัดแต่งกิ่งไว้ด้วย แล้วก็ เขาเป็นที่นาด้วย นะครับ เขาอาจจะโตไม่เหมือนข้างบนนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยอยู่ข้างกันก็ไม่ออกนะครับ ก็ไปออกต้นนี้นะครับ แต่ปีหน้าผมคาดว่าต้นที่ไม่ออกนะครับ จะออกก่อน นะครับ ดูดอกนะครับสะพรั่งเลยนะ เดี๋ยวให้ดูสุขภาพดอกนะครับ ดูนะครับสุขภาพดอกผม สวยมากเลยนะครับ สุขภาพดอกเขา เนี่ย ยาวนะครับ ช่อยาวมาก ผมจะให้ดูความยาวของช่อเขา เนี่ย ดู ศอกหนึ่งอะครับ ประมาณ40 เซนนะครับ ความยาวช่อดอกเขา นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝาก ติดตาม นะครับ เดี๋ยวช่วงที่ เขาเริ่มนะครับ เป็นลูกเล็กนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการดูแลนะครับ จะให้ปุ๋ยยังไง ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงยังไง นะครับ ใช้ตัวฮอร์โมนตัวไหนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นนะครับ เพื่อไม่ให้เขาประแตก นะครับ แล้วก็ใช้ยาตัวไหนนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีหนอนเจาะขั้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่สวนเคยทำมานะครับ ก็เห็นผลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ทำไปพร้อมกันนะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ ชาว สวนลิ้นจี่นะครับ จะได้เห็นผลเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ปีนี้เพราะว่าอากาศเขาดีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พยากรณ์อากาศนะครับ น่าจะสักประมาณปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนกุมภา ก็บอกว่าจะมีฝนมานะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับ จะได้มีต้นไม้เขาจะได้มีความชุ่มชื้นนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ